พลังงานที่สะอาดเป็นพลังงานที่ทรงคุณค่า เปลี่ยนขยะจากชุมชนให้เป็นสิ่งที่สะอาด และก็เป็นประโยชน์ต่อประเทศชาติและบ้านเมืองสืบต่อไป วันนี้ก็จะนำเสนอในส่วนของ การขนส่ง โดยเฉพาะ ขนขยะจากที่หนึ่งไปที่หนึ่ง การขนส่งเหล่านี้ทั้งหมดเนี่ย ถ้าใช้พลังงานจากน้ำมันก็จะเพิ่ม มลภาวะ แต่ถ้าใช้พลังงานจากไฟฟ้าหรือจากโซลาร์เซลล์ก็จะช่วยลดมลภาวะเป็นอย่างยิ่ง ฝุ่นละออง สองจุดห้า พี เอ็ม ลดทันที เพราะในขณะที่ขับรถโดยเฉพาะรถดีเซล ควัน ควันดำจากรถที่เผาไหม้ไม่หมด มันจะลอยอยู่ในอากาศเต็มไปหมด โดยเฉพาะอยู่ใกล้กับสะพานภูมิพล เพราะฉะนั้นพอวัดค่าฝุ่นละอองตรงนี้วัดที่ไรจะไม่ผ่านเจริญพร ช่วงแรกจะวิ่งประชาสัมพันธ์ก่อนว่าจะมีการเก็บขยะจากตรงนี้นี้บริเวณในโซนคุ้งบางกระเจ้านี้ พอได้เรียกว่าทุกคนได้เกิดความเข้าใจแล้วนะพอเกิดความเข้าใจว่าตรงจุดนี้มีตรงจุดนี้ตรงจุดนี้มีรถวิ่งเก็บก็วิ่งตามทีหลัง ก็คนรู้จักขึ้นมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นเจริญพร
ที่นักท่องเที่ยวเข้ามาเนี่ยก็จะมีขวดเยอะมาก เราก็มีการคัดแยกกัน ก็มีพระอาจารย์ท่านก็มาให้ความรู้เกี่ยวกับว่าวัสดุต่างๆเนี่ยมันสามารถใช้ประโยชน์ได้ เราก็พยายามเริ่มจากบ้านเราก่อน ให้มีการคัดแยกขึ้นมานะครับ คัดแยกแล้วก็ส่งให้กับวัดจากแดง
บ้านเราอยู่ติดริมแม่น้ำ เวลาน้ำหลากอะขยะมันก็จะลอยมา มันเป็นภาพที่ไม่ค่อยน่าดูเท่าไหร่ รถตุ๊กๆคันนี้เพิ่งเพิ่งมาเพิ่งทราบ <chuckles> คือคือมีประโยชน์มากอะตั้งแต่หลวงพี่มาทุกคนก็บอกว่าวันไหนหลวงพี่จะมาเอาขยะอีกบอกด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ถ้าไม่มีคนนับหนึ่ง นับสองนับสามจะไม่มี เพราะฉะนั้นเนี่ยจำนวนหนึ่งล้านต้องเริ่มจากเลขหนึ่งคันแรกเป็นจุดเริ่มต้น รถคันที่สองก็ตามมา คันสามตามมา คันที่หนึ่งล้านก็จะตามมา
อันนี้คือรถตุ๊กตุ๊กไฟฟ้าพัทนะครับ รถตุ๊กตุ๊กที่มีเอกลักษณ์ของรถตุ๊กตุ๊กไทยแลนด์แต่ด้านท้ายของรถเนี่ยได้ถูกปรับนะครับดีไซน์ใหม่ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของระบบช่วงล่าง ระบบขับเคลื่อนที่เป็นพลังงานไฟฟ้ากักเก็บพลังงานจากแบตเตอรี่นะครับยานยนต์ไฟฟ้าไม่ได้อยู่ไกลตัว แม้แต่รถตุ๊กตุ๊กแม้แต่รถซาเล้งแม้แต่รถที่มาเก็บขยะ ก็ใช้เป็นยานยนต์ไฟฟ้าได้ ผมเห็นโอกาสในการนำรถคันนี้ครับเป็นต้นแบบโมเดลของการจัดการขยะ และสามารถส่งต่อไปยังชุมชนอบต.ไปจนถึงจังหวัดต่างๆ และรวมไปถึงวัดที่สามารถเข้ามาร่วมเป็นพันธมิตร ใช้โมเดลแบบนี้แหละครับ เก็บจัดการขยะในชุมชนของท่านนะครับทำให้เกิดการหมุนเวียน เราต้องการ ใช้พลังงานทุกอย่างให้เกิดประโยชน์สูงสุดแม้แต่ของเสียสามารถวนกลับมาให้กลายเป็นของที่กลับมาใช้ใหม่ได้เนี่ยนี่คือคำตอบที่ดีที่สุดของประเทศไทยในตอนนี้ครับ
จัดการขยะจริงๆแล้วก็คือเพื่อ สร้างจิตสำนึกสร้างแรงบันดาลใจโดยเฉพาะจิตสำนึกที่จะได้จากการดูแลบ้านเมืองให้สะอาดนะซึ่งในพระไตรปิฎกเนี่ยก็จะมีเรื่องของมานพชั่วมคะมานพ ทำบ้านเมืองให้รมณี ก็คือทำบ้านเมืองเนี่ยให้สะอาดร่มรื่นเมื่อมีตัวอย่างก็เอาตัวอย่างจากนั้นแหละมาเผยแผ่ให้ญาติโยมได้รับรู้ว่านี่นะในพระไตรปิฎกเรามีนะเรามาช่วยกันดูแลสิ่งแวดล้อมสิ่งแรกเลย ได้สุขภาพที่ดีฝุ่นละอองจะลดลงโรคระบาดจะลดลงและสิ่งที่เราไปจัดการบริหารเนี่ยเราคิดว่ามันเป็นขยะแต่พอบริหารเป็นมันก็กลายเป็นเงินเป็นทองกลับมาสู่เขาได้อีกหรือถ้าทำด้วยจิตอาสาไม่ได้หวังสิ่งเหล่านี้หรอกวิมานบนสวรรค์เกิดรอ จริงๆแล้วก็ช่วยลดพลังงานในการที่จะเอาพลังงานฟอสซิลมาใช้อย่างเช่นพวกปิโตรเลียมพลังงานน้ำมันเนี่ยเราไม่เอามาใช้เราใช้พลังงานที่มันมีอยู่ตามธรรมชาติซึ่งก็สามารถได้จากแสงแดดนะซึ่งสิ่งเหล่านี้ก็จะทำให้เราใช้พลังงานอย่างประหยัดและก็พลังงานแบบนี้ที่ได้มาจากแสงพระอาทิตย์จะเป็นโซลาร์เซลล์หรือไฟฟ้าพลังงานเหล่านี้มันหาได้ตลอดมันมีให้ทุกวันไม่ต้องไปขุดไม่ต้องไปแสวงหาไม่ต้องไปขอสัมปทานเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้เราก็รู้ว่าหนึ่งลดค่าใช้จ่ายแล้วก็ทำสิ่งที่ไม่เป็นประโยชน์ให้กลับมาเป็นประโยชน์เจริญพร
สนับสนุนโดย บริษัทสิงห์คอร์ปอเรชั่นจำกัด